อยากแก้เช็ด90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะแกก็ตรงนี้แล้วค่ะ เข้ามา ตรงปาล์มแล้ว ปาล์มจริงๆไม่กี่ต้นนะ เพราะว่าเขาปลูกแซมกับต้นยางยางมันตายเขาก็เลยเอาปาล์มมาปลูก ไว้นี่การตัด ของปาล์มนะคะนาแกคอยเก็บเอา เพราะมันสวนปาล์มไม่นั่นจริงแกก็ตัดรากยาวๆแล้วก็เก็บอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือมันนิดเดียว โอ้ยร้อน เหงื่อเต็มเลยปาล์มสูงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปาล์มสูง เสียดาย ปาล์ม ไม่ได้แต่ง น่าจะไม่มีเวลาคนไม่ค่อยพอ คนตัดยางคนตัดปาล์มคนเดียวกัน บางทีก็เหนื่อยๆบ้างแหละ แค่เหมาไงคะเหมาตัดยางเหมาตัดปาล์มด้วยแล้วก็ปกติก็ตัดยาง ปาล์มเขามีสวนอยู่ ตรงนู้นสวนใหญ่นะสวนปาล์มแต่ว่าเราไม่ต้องตัดหญ้าสวนนั้นเพราะว่า มันไม่รก ปาล์มมันโตแล้วปาล์มมันสูงแล้ว สวนหนึ่ง ปาล์มมันโตแล้วค่ะ20 ปีได้มั้ง มันสูงไม่ต้องตัดหญ้าเลย แล้วเหตุผลที่ไม่ต้องตัดหญ้าคือคนแทงปาล์มอ่ะเขาแทงเสร็จเขาก็ ทิ้งละเกะละกะ <laughs> ไว้แบบนั้นแหละ ไม่ได้แบบว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เก็บทางให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยรถก็เข้าลำบากก็เลยไม่ตัดเลย แรกๆตัดอยู่เหมือนกัน หลังๆไม่ต้อง เพราะมันไม่รกด้วย แล้วทางปาล์มก็โอ๊ย มั่วไปหมด คือคนแทงปาล์มเราเข้าใจแหละค่ะว่าบางทีเขา ไม่ใช่ดูแลอะไรเลยนะคนหมายถึงเจ้าของ เป็นผู้จัดการอะไรเงี้ย สั่งให้เขาแทงอย่างเดียวเขาก็แทงอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าให้แต่งด้วยถ้าจ้างแต่งต่างหากเขาก็จะทำอะไรเงี้ยนี่ไม่ทำ เพราะว่า ให้แทงลูก <laughs> แทงลูกเอาแต่ลูกอย่างเดียวจะมีทีมก็อยู่ 3-4 คนน่ะ ทีมที่ต่างชาตินี่แหละ เพราะเขาก็ตัดยางปกติถึงช่วงตัดปาล์มเขาก็เหมา ตัด มันก็ถูกของเขาแหละเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้ ให้เขาแทงลูกอย่างเดียวเหมาไปเขาก็แทงลูกถ้าบอกว่าให้เหมา แต่งไปด้วยเขาก็จะแต่งให้อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจไม่รู้เขาจะทำไม่เหนื่อยทำไมเนาะ ไม่ได้เงินเพิ่มอะไรเงี้ย มันอยู่ที่เจ้าของอยู่ที่คนดูแลด้วยผู้จัดการ ไม่สั่งเขา ว่าแบบไหน มันก็เลยแบบเนี้ยดู เจาะเอาแต่ลูก เหลือนิดนึงแล้วค่ะตอนนี้ ไม่เยอะละ หน่อย เคยมีพี่ๆคอมเมนต์ถามว่าตัดปาล์มตัดหญ้าสวนปาล์มตัดยังไงเนี่ยนะคะตัดนายก็ตัดปกติเนี่ยแหละค่ะเหมือนตัดสวนยางนั่นแหละ จะถอยเก็บ นั่นนี่ ส่วนน้อยที่เราจะตัด สวนปาล์ม แต่ก่อนมีอยู่เจ้าประจำอยู่สวนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดแล้วเพราะว่าเขาขายที่ไปแล้ว ขายสวนไปแล้ว10 ไร่ตรงนั้นสวนปาล์ม ก็ขายไปแล้ว โอ้ย10 หรือ 21 ไร่อ๋อ21 ไร่ผู้ผิด10 ไร่หนึ่งเจ้าหนึ่ง21 ไร่อันนั้นเขาขายไปแล้วไม่ได้ตัดแล้ว แต่ต้องดูก่อนว่าเจ้าของใหม่เขาจะยังไง เจ้าของใหม่ก็เจ้าของสวนนี้ค่ะแปลงเนี้ยที่ซื้อไป เจ้าของแปลงเจ้าของสวนเนี้ยซื้อไป ปาล์มก็พูดถึงว่าแก่ไหมยังไม่แก่ อายุเยอะกว่าปาล์มนี่รู้สึกปาล์มตรงนั้นจะ ไม่ถึง10 ปีทีอะ แต่พูดยากเจ้าของเก่าอะนะเขาให้เราไปตัดอยู่แต่ทีนี้ไอ้คนตัดปาล์มก็ทีมชุดนี้แหละค่ะ เพราะเขาสวนอยู่ใกล้ๆกัน ทีมชุดนี้แหละเจ้าของสวนนั้นก็ไม่ได้สั่งเอ้ยสุด ไม่ได้สั่งเหมือนกันว่าให้แต่งด้วย เขาก็แทงอย่างเดียวเหมือนกัน เราไปทีนะโอ้ ลุนกัน ลุกเลยที่มันควรด้วย ตอนที่มันแทงควรใช่ไหมลุนนี่คือต้องลุนทางปาล์มมากองลุนไม้ลุนอะไรเงี้ย เผื่อว่ารอบหน้า บอกเจ้าของสวนแล้วนะคะว่ารอบหน้าบอกคนแทงปาล์มไม่ให้ เก็บทางปาล์มดีๆหน่อยจะได้ตัดง่ายๆมันจะไม่เวลาไม่เยอะอะไรอย่างงี้ เขาก็บอกนะแต่ก็เหมือนเดิม ว่าหลาบเลย คนตัดปาล์ม อันนี้สุกแล้วเนี่ย พูดยากเขาไม่ได้เฝ้าด้วย อุ้ย ตรงนี้ไม่มีที่ยืนเลยนะคะเนี่ย ข้างๆนี้นะที่ตากล้องบอกว่ามันจะมี ตัวไม่มีขาสองคู่หนึ่งอยู่ ตัวยาวๆมัน อยู่ประจำ น้าคนตัดยางจะเห็นมันจริงๆข้างๆเป็นโพะแล้วมันเป็นป่าไผ่ไงคะไผ่เยอะมากข้างล่าง ข้างๆเนี่ยแต่ให้น้าตัดเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยดู เขาเรียกเป็นหุบไม่ใช่เป็นโพะดิเป็นหุบพูดผิดนะคะ เนี่ยอ้อมๆรอบๆเนี่ยไผ่ทั้งเพเลย เอาละค่ะตอนนี้ก็ให้น้าแกจัดการตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะและขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตากล้องพูดมากไปผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ T-S 90สวัสดีค่ะ